ชาลูไม่สังเกตเห็นอนุชกาและนิวที่หลบอยู่ในครัวชาลูเดินมาขอให้จายาพาคาริมาจารไปหานีลามที่อยู่ตรงทางเดินจายาตกลงจากนั้นชาลูก็พาตำรวจไปตามหาอนุชกาและนิวชาลูขอให้ตำรวจไปค้นหาอีกทางส่วนเธอจะไปค้นอีกทางนีลามถามคาริชมาว่าไม่รู้หรือว่าอนุชกาอยู่ที่นี่คาริชมาบอกอายุธว่าเขาควรจะแจ้งให้เธอทราบคาริชมาวิจารณ์รัศมีที่ไม่ยอมบอกความจริงเกี่ยวกับอนุชกาให้ใครได้รู้นีลามบอกรัศมีว่าถ้ารัศมีบอกเธอว่าอนุชกาอยู่ในบ้านเธอก็จะดำเนินการทันทีและเรื่องทั้งหมดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นริชีเข้ามาแทรกบอกนีลามว่ารัศมีอาจจะเงียบไว้เพื่อให้แน่ใจว่างานฉลองโลลี่จะไม่ถูกทำลายมาริชกาบ่นว่าตัวเองเป็นคนท้องแต่ไม่มีใครสนใจเธอเลยเธอควรอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบสุขแต่ในบ้านกลับมีเรื่องวุ่นวายกันตลอดเวลารัศมีเข้ามาหามาริชกาขอให้เธอสงบลงตัวเธอเข้าใจความรู้สึกของมาริชกามาริชกาสวนกลับบอกรัศมีอย่าแซงทำมาเป็นเข้าใจเพราะริชีสามีเธอทำพิธีอยู่กับรัศมีรอบกองไฟโลลี่ชาลูเข้ามาถามมาริชกาว่าทำไมถึงทำตัวเหมือนเป็นเหยื่อทั้งที่กำลังจะคลอดลูกของริชีซึ่งเป็นสามีของรัศมีอย่าลืมในเรื่องนี้นีลามขอให้ชาลูหยุดชาลูโต้กลับนีลามว่าทำไมเธอจะต้องหยุดด้วยคาริชมาเข้ามาขัดจังหวะบอกชาลูไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับนีลามแบบนี้ให้ชาลูขอโทษนีลามรัศมีเข้ามาขอให้ชาลูขอโทษนีลามชาลูตั้งคำถามกับพฤติกรรมของรัศมีทำตัวราวกับว่าเป็นคนท้องเสียเองรัศมีแนะให้ชาลูคิดอย่างมีเหตุผลเธอเข้าใจสิ่งที่ชาลูพูดนีลามหันไปหาอายุธถามว่านี่คือผู้หญิงที่เขาชื่นชอบอย่างนั้นหรือชาลูควรที่จะเคารพผู้อาวุโสชาลูบอกว่าเธอนั้นจะยืนหยัดความจริงเสมอไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามกริมาจารย์ตะโกนเรียกนีลามบอกเธอมีเรื่องสำคัญบางอย่างที่จะต้องบอกคิรันผลักวาชาเข้าหากริมาจารย์ทำให้ทั้งคู่ล้มลงที่บันไดและได้รับบาดเจ็บครอบครัวโอเบอรอยจะพากริมาจารย์และวาชาไปโรงพยาบาลแต่สารวัตรปลอมห้ามพวกเขาไว้บอกกำลังมีการสืบสวนอยู่ดังนั้นพวกเขาจึงออกไปไม่ได้ครอบครัวจึงส่งคนรับใช้ไปดูแลกริมาจารย์และวาชาไปโรงพยาบาลแทนตำรวจกลับเข้ามาแจ้งสารวัตรปลอมว่าพวกเขาไม่พบอนุชกาตำรวจปลอมจึงบอกอายุธให้ไปสถานีตำรวจกับเขา ชาลูเข้ามาขัดขวางยืนกรานว่าสารวัตรไม่สามารถพายุทธไปที่สถานีตำรวจได้เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสารวัตรปลอมโต้กลับบอกชาลูควรไปสถานีตำรวจกับเขาด้วยเพราะเขาสงสัยว่าเธอกับอายุธร่วมมือกันลักพาตัวอนุชกาทันใดนั้นตำรวจตัวจริงก็มาถึงนีลามสงสัยว่าเหตุใดจึงมีตำรวจพากันมามากมายสารวัตรตำรวจที่มาถึงชี้แจงว่าพวกเขาเป็นตำรวจตัวจริง